ปี 2047 12 ปีผ่านไปนับตั้งแต่เริ่มต้นภารกิจอลิสมาร์สยานอวกาศใช้เวลาเดินทาง 4 ปีไปถึงเอเซลาดัสซึ่งเป็นดวงจันทร์ดวงหนึ่งของดาวเสาร์และก็ใช้เวลาอีก 1 ปีจึงพบสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดซึ่งมีชั้นน้ำแข็งที่บางที่สุดมีสิ่งมีชีวิตบนดาวเอนเซลาดัสอย่างน้อยก็ในระดับจุลภาคทำการเก็บตัวอย่างกลับโลกกันเถอะเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Micron Survivor พัฒนาสิ่งมีชีวิตต่างดาวตัวจิ๋วให้กลายเป็นอาวุธชีวภาพนั่นเองครับผมมาสำหรับตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วตัวหนึ่งซึ่งเรานั้นจะต้องทำการเข้าต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตตัวอื่นเพื่อวิวัฒนาการร่างกายกลายเป็นอาวุธสุดทรงพลังเกมนี้ก็เป็นเกมแนว roguelite ต่อสู้อัปเกรดร่างกายอะไรแบบนี้นะตอนนี้เราเป็นเหมือนจุลินทรีย์เห็บหมัด <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวเฮ้ย นี่มัน โอ้โหอะไรเอ่ยอุ้ยดูเหมือนว่าเราจะได้รับพลังแม่จากเจ้าตัวนี้มาแล้วนะเดินทางครับผม เจ้านี่ก็คือพลังการจู่โจมอันแรกของเรา เปิดทางหน่อยสิ อุ้ยมีแบบว่า Research Point นี่ก็คือแต้มของเราเป็นสิ่งที่เราสามารถดูดซับเข้ามาได้ครับผม นอกจากใช้ในการอัปเกรดสิ่งมีชีวิตตัวอื่น โดนไปแล้วเพื่อนโอ้โห จัดการมันให้หมดเจ้าตัวหางหนอนคิวไปตัวที่4ตัวที่5แล้วก็เก็บพลัง เอาละ level up ครับผมสังเกตเลเวลด้านบนนี่ไปต่อเลยเพื่อนนี่มันโอ้ย อย่างกับเส้นเลือดอุ้ยที่อะไรเอ่ยลังสำหรับการวิวัฒนาการนี่เอง up power ด้วยการใช้2แต้มครับผม นี่พัฒนาเสร็จสิ้นโอ้โห นี่คือทั้งหมดที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ตอนนี้ก็ต้องวิเคราะห์กันต่อไป ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่อยู่ในช่วงของ demo เรามาลองทดลองเล่นกันเถอะไปเลยเพื่อน นี่อุ้ยมีด้วยกันอยู่หลายตัวนะเนี่ยอันนี้ต้องไปถึงเลเวล30นอกนั้นตัวอื่นก็ยังไม่มีใน demo ครับผมโอเคเอาเจ้าตัวนี้ก่อนนี่สามารถ evolution ในการใช้ RP point ใช่ไหมไปเลยเพื่อนโลกที่เราจะมาสู้ก็จะเป็นที่นี่มาแล้วจ้า การโจมตีตอนนี้ก็ยังค่อนข้างเชื่องช้าอุ้ยแล้วทำไมทุกสิ่งมีชีวิตจ้องจะเล่นงานเราอย่างเดียวไอ้พวกตัวแสบ โจมตีทางนี้ แต้มบานนะผมลองออกสำรวจพื้นที่รอบๆหน่อยสิ ด้านล่างเหมือนจะมีสัญญาณ นี่มีคลื่นมาจากทางด้านล่างครับผม โอ้โหยโดนอุ๊ย นี่มัน เซลล์อะไรเอ่ยการปล่อยหมอกพิษโอ้โห รู้สึกว่าพิษสงจะรอบตัวอย่างที่บอกว่า แม่เราจะต้องทำการเปลี่ยนเจ้านี่ให้กลายเป็นอาวุธชีวภาพ พวกมนุษย์ แม่สำรวจสิ่งมีชีวิตก็เพื่อการนี้แหละ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวก่อนอุ้ยมีแต้มอยู่วะผม เมื่อกี้ โอ้โหยเก็บแล้วเพื่อน ได้จากการแม่จัดการพวกสาหร่ายอะไรแบบนี้ โอเค ลงสู่ด้านซ้ายล่าง ตรงไหนจะมีที่ให้อัปเกรดไหมเอ่ย เดี๋ยวนี่ไง อุ้ย ได้มาอีกหนึ่งตัวอย่าง คราวนี้จะเป็นพลังอะไรเอ่ย อุ้ย เหมือนเป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้า ใช่ไหมเอ่ย เอาละทำลายสาหร่าย เก็บแต้ม นี่แหละอาหารของตัวเรา เฮ้ย หนีก่อนเพื่อน เข้าสู่การวิวัฒนาการนะผม เรามาอัพพลังอะไรกันดี ความคงทนของพิษดีไหมเนี่ย สร้างแรงกระตุ้นไฟฟ้า อันนี้น่าสนใจครับผม จัดไป อัปเกรด4แต้ม เพิ่มเอเลียผม แม่พลังจู่โจมอันแรกของเรา แล้วก็ออกมาแล้วเพื่อน ดีทุกตัวออกให้หมด เอาสาหร่ายมาให้ฉัน อุ้ย โดนพิษ โดนพิษ พลังใหม่อุ้ย นี่ดูดซับคราวนี้อุ้ย เหมือนจะมี เฮ้ย เป็นลูกน้องโผล่ไปจู่โจม แม่ เป็นการแบบพึ่งพาอาศัยกันหรือเปล่าอุ้ย เฮ้ย มันโจมตีเป็นคลื่น โอ้ย ก็ต้องโดนสิจ๊ะ เริ่มจะแบบว่ายากขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ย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  การจู่โจมที่เป็นคลื่น โชคดีที่อัพพลังสายฟ้ามา ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ โอเค ทางนี้ โอ้โห หนอนดุกดิกอะไรวะเนี่ย รับมาเป็นพวก เป็นการปล่อยยิงพลังออกด้านข้างครับผม พลังของเราจะเยอะเกินไปแล้ว มา จู่โจม อุ๊ย ทำลายก้อนหิน ก็ยังดูดซับได้ อุ้ย ตรงนี้ก็มีพลังอีกหนึ่ง แม่ พลังอะไรเอ่ย อุ๊ย คราวนี้เหมือนจะเป็น พลังที่สามารถกดใช้งานได้อย่างนั้นเหรอ เอาให้ถึงเลเวล 30 จะได้ปลดล็อกสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ครับผม เก็บแต้ม เก็บแต้ม โอ้ย เจ็บ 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 แม่ตอนนี้ เฮ้ย ชุบพ่น เฮ้ย เหมือนมันมี อุ้ย ผู้ท้าชิงมาแล้วเพื่อน ไอ้เจ้าตัวนี้มันใหญ่เอาเรื่อง โดนไป โดนไปไม่ยอมตายด้วย ตัวนี้มันถึกทน เอาพลังนี้มาเสริม โอ้ย ช่วยอะไรได้เอ่ย เดี๋ยวต้องมาดูกัน เราควรไปอัปเกรดดีไหมเนี่ย เจ้าตัวนี้มันไม่ยอมตายครับผม โอ้ย จู่โจมเข้าหรือเปล่า เฮ้ย โดน 0000 แสดงว่าเจ้าตัวนี้นี่ มีความทนทานต่อพิษ แม่เดี๋ยวเราขอทำการไปอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมอ๋ออันนี้บวก power ครับผมบวกไปดิแต้มเราเยอะAttack 40% อันนี้ชีวิตชีวาอะไรสักอย่างชรึบเจ้าสิ่งมีชีวิตที่ถูกปล่อยออกมาอัปเกรดจรึบเจ้านี่ด้วยยิงออกด้านข้างครับผมส่วนพิษเดี๋ยวค่อยอัพออกมาแล้วดีดตัวออก คราวนี้ โอ้ยเราก็จะโหดขึ้นนะผม เอ้ยสุดเขตแล้ว <laughs> มีพลังมีพลัง เก็บมาอีกหนึ่งพลังครับผม แม่อุ้ย damage คูณ2อย่า โอ้โหย พวกแกเจ็บตัวซะเถอะ รู้สึกว่าเราน่าจะต้องอัพการยิงพลังไปด้านหน้ากันบ้างนะ แม่เคลียร์ทางครับผม อุ้ยอุ้ยการโจมตีละลอกคลื่นของเจ้าพวกนี้ <laughs> ไม่ธรรมดา มันเยอะเกิน ไอ้พวกตัวจิ๋ว เฮ้ยฉันจะเก็บแต้มอย่ามายุ่ง เดี๋ยว รอดไปเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้ยโคตรเจ็บ โอ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวตอนนี้ต้องออกจากระลอกคลื่นอันนี้ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงเป็นปืนกลเลยเพื่อน เฮ้ยสิ่งมีชีวิตมันเริ่มจะตัวใหญ่และโหดขึ้น มานี่มานี่เลือดของเรา20ยิงเป็นปืนกลอุ้ย เริ่มเจอแบบ <laughs> แม่เหมือนสิ่งมีชีวิตตัวหนอน กลัวเหลือเกินเฮ้ยพลัง เก็บครับผม ทำอะไรได้ก็ไม่รู้ ต้องไปอัพดูเพื่อนอุ้ยเจอสายใยแล้วเพื่อน หลบไปซะ อย่ามาเกะกะโอ้โหโอ้โห เลือดเหลือเท่านี้พลังอันนี้ครับผมนี่คืออะไรเอ่ยพลังบางอย่างสามารถเอามาใช้แทนกันได้นะลองเอาเจ้านี่ มาแทนเจ้านี่หน่อยสิหมุนรอบตัว host ปกป้องตัวของเราได้มาละเพื่อนอ๋อ เหมือนจะเป็นลำแสง ป้องกันนะผมอุ้ย เฮ้ยไอตัวพ่นๆนี่สามารถยิงออกสองทางได้ โอ้ยเจ็บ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 จะขึ้นไปก็ไม่ไหว เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนโอ้ย เฮ้ยทางนี้ทางที่เราเคยผ่านมาโอ้ย มารีบหนีแล้วเข้า นี่ต้องขึ้นสู่ด้านบนให้ได้ครับผม ดูสิตรงนี้มีเลือดให้เราเก็บ ปึ๊บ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 ไอตัวแดงมันเก่ง นี่สายจุก โอ้ย เร็วรีบเข้าลังก่อนอัพกระแสไฟฟ้าครับผมพื้นที่กว้างนี่น่าจะโจมตีได้ดีครับผม เราต้องไปถึงเลเวล30เฮ้ยจะสามารถทำได้หรือไม่ เดี๋ยวต้องมาดูกัน เปิดทางให้หน่อย เฮ้ย พลังตอนนี้ เฮ้ย เลเวล 20 แล้วเพื่อน สังหารสิ่งมีชีวิตไปประมาณ 1,189 ตัว โอ้ย ไม่น่าเชื่อผม เราควรจะอัพอะไรเพิ่มเติมดีนะ มันมาเป็นละลอกโอ้ย ไอตัว หัวแหลม เอ้ยเอ้ยเหมือนหมีน้ำเลยเพื่อน <laughs> อุ้ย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  เก็บเลือด เอาดี เอาดี จะบีบให้เรา ต้องหนีอย่างนั้นเหรอเฮ้ย ตรงนี้เม็ดเพียบ นี่แหละ อัพเลเวลกระจายแน่นอน หลบมันให้ดี หลบมันให้ดี อุ้ย เฮ้ย มันล้อมเข้ามาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ย บาดเจ็บ ต้องอ้อม ต้องอ้อม นี่ไง จุดที่จะช่วยให้เรารอดชีวิตเข้าไปเร็วเพื่อน ว้าย อัพ defense ฟึบ ฟึบ นี่ เพิ่มรัศมีการจู่โจม คราวนี้ ดูสิ โอ้โห พลังก็ น่าจะโหด เฮ้ย ยิ่งกว่าครั้งเดิม แต้มของเรา 288 Achievement ปลดล็อกอะไรเพียบ Research Point 288 แต้มครับผม ตอนนี้เจ้านี่สามารถ Evolution ได้หรือยัง อุ้ย 150 Evolution เจ้า Rapis Sagittaria จัดไป โอ้ยขั้นหนึ่ง ยังไม่เปลี่ยนรูปร่างกันสินะ ถ้าเป็นขั้น 5 น่าจะมีการเปลี่ยนรูปร่างครับผม เท่าที่เห็นในตัวอย่าง อัปเกรดอีกขั้นหนึ่ง แม่แอบไปเก็บแต้มมาเมื่อกี้ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้า แม่สิ่งมีชีวิตจาก ดาวบริวารของดาวเสาร์ใช้ได้กันเลยทีเดียวในเกมนี้ ก็สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผม อยากจะเห็นเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วตัวใหม่กันต่อก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ไว้อาจจะมาต่อให้ดูกัน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วย ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ